สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการดามหูนะคะ ให้น้องนะคะ เพราะว่าปกติแล้วธรรมชาติของน้องเฟ้นนะหูเขาจะตั้งอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าบางคนที่เขาใจร้อนนะคะ บางคนอยากให้น้องดูสวยงามเร็วขึ้นนะคะ เราก็สามารถดามหูให้น้องได้นะคะ อุปกรณ์มีแค่2อย่างค่ะก็เนี่ยเทปกาวนะคะ แค่นี้ค่ะ กับกรรไกรที่เราเตรียมไว้นะคะ เทปกาวนะคะ แนะนำนะคะ ให้ซื้อแบบราคาถูกๆนะคะ เพราะว่า แบบราคาถูกๆนะคะ ก็คือกาวมันจะไม่ค่อยเหนียวมากนะคะ ไม่งั้นก็คือถ้าเราไปซื้ออย่างดีเลยค่ะ เวลาเราดึงออกน้องจะเจ็บนะคะ ขนน้องจะออกเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ตัดออกมาอันนี้นะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้เองนะคะ เราดามเขาแค่วันหนึ่งก็ขึ้นแล้วค่ะ แล้วเราก็แปะไว้ที่มือเรานี่นะคะ คือแปะแบบนี้เพื่อที่จะให้ความเหนียวมันหายไปบ้างนะคะ แปะแล้วดึงออกนะคะ ให้ความเหนียวหายออกไปนะคะ เพราะว่าถ้าเหนียวมากๆนะคะ มันจะทำให้เวลาดึงออกน้องจะเจ็บนะคะแค่นี้นะคะ แค่นี้ค่ะเอาไว้นะคะ แล้วเราก็มาเริ่มเลยค่ะ เราต้องทำเร็วนิดนึงเพราะน้องยังเล็กน้องกลัวด้วยค่ะ จับหูน้องขึ้นนะคะ เนี่ยจับฐานน้องขึ้นค่ะ แค่นี้ค่ะ ใส่ตรงฐานให้น้องค่ะ เบาๆไป ให้ตั้งขึ้นค่ะ แค่นี้ค่ะ ตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้ให้น้องเลยค่ะ น้องก็จะตั้งขึ้นเลยเห็นไหมคะ ก็จะตั้งประมาณนี้แล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ก็คือเวลาเอาออกนะคะ พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เย็นก็ได้ค่ะ เอาออกนะคะ แล้วก็ทำใหม่ค่ะ ถ้าเขายังไม่ตั้งนะคะ ก็ทำใหม่นะคะ แต่ต้องแกะออกทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คือใส่มือเรานะคะ เพื่อที่ให้ความเหนียวมันหายไปนิดนึงค่ะ ไม่งั้นโอ้โห น้องเจ็บเอาเรื่องเลยนะคะ เวลาดึงออกเนี่ยสงสารน้องค่ะ พอเราแค่จับแค่แปะพยุงให้น้องแค่นั้นเองนะคะ แค่นี้ค่ะ นิดนึงอีกนิดนึงนะ อึ๊บอึ๊บโอเคเนี่ยจับตรงขึ้นประมาณนี้ค่ะ ให้น้องตั้งขึ้นได้ทรงแบบนี้นะคะ แตะตรงโคนให้น้องค่ะ แค่นี้เอง นิดนึงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมพอน้องหูตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คือเขาอาจจะยังไม่นี่นะคะ เราก็จะแปะอีกนิดนึงด้านนี้เข้าหากันค่ะ ดึงให้พยุงเข้าหากันนะคะ ให้น้องหูแบบตั้งขึ้นแบบให้ได้มุมที่สวยองศาที่สวยนะคะเห็นไหมน้องก็จะตั้งก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว คือน้องยังเด็กนะคะ ก็คือแล้วก็เอาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้อาจจะยาวนิดนึงค่ะ เพราะเราจะพยุงสองหูเข้าหากันนะคะ พยุงค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แปะก่อนนะคะ ห้ามลืมแปะเลยนะคะ ถ่ายคลิปน้องหมาก็จะต้องมีเสียงหมาแบบนี้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็พ่อ เดี๋ยวก็แม่ เดี๋ยวก็น้า เดี๋ยวก็น้องค่ะ แปะอย่างนี้เลยค่ะ เอาให้แบบความเหนียวหายไปเยอะๆก็ได้เพราะเราแค่พยุงค่ะ น้องแรงนิดเดียวน้องไม่ได้กัดออกนะคะ แค่นี้ค่ะ เพื่อที่เวลาเราแกะออกน้องจะได้ไม่เจ็บค่ะ นี่ค่ะทำแบบนี้นะคะ คือหูน้องได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็แปะไปด้านหลังค่ะ ด้านหลังให้น้องนะคะ แค่นี้นะคะ น้องก็จะตั้งประมาณนี้ ดูด้านหลังนะคะเห็นไหมดูด้านหลังน้องค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้มุมองศาเขาได้ค่ะแค่นี้พอค่ะอาจจะดูไม่สวยงามแต่ว่าเราแค่แบบต้องการให้น้องประคองขึ้นแค่นี้เองค่ะหูน้องยังบอบบางค่ะก็คือที่เคยทำมานะคะคืนหนึ่งพอตื่นเช้าแกะออกน้องก็ตั้งแล้วค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าพี่กับน้องเขาเริ่มตั้งแล้วค่ะเหลือน้องตัวนี้ตัวเดียวที่ยังไม่ตั้งนะคะเลยมาทำคลิปแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะทรงน้องก็จะได้ประมาณนี้เวลาน้องหูตั้งน้องจะดูน่ารักนะคะตะมุตะมิแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะอย่าลืมนะคะก็คือแกะออกทุกวันนะคะเพราะถ้ายังไม่ตั้งนะคะเราก็ติดใหม่แค่นั้นเองค่ะแต่เราต้องแกะออกทุกวันนะคะแล้วอย่าทิ้งไว้2 หรือ 3 วันค่ะถ้าทิ้งไว้นานนะคะมันจะยิ่งเหนียวเวลาแกะออกจะแกะยากและน้องจะเจ็บนะคะอย่าลืมนะคะพอแกะเสร็จปุ๊บอาจจะมีรอยกาวนิดนึงเราก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำนะคะแล้วค่อยๆเช็ดออกให้น้องค่ะหรือเป็นทิชชู่เปียกก็ได้ค่ะทิชชู่เปียกนะคะแนะนำให้เป็นทิชชู่ที่แบบสำหรับไว้เช็ดก้นเด็กนะคะตรงนั้นจะดีค่ะเพราะว่าจะอ่อนโยนนะคะบอบบางนะคะก็คือเหมาะสำหรับน้องหมามากๆเลยนะคะตัวนั้นก็ค่อยเช็ดออกก็ได้ค่ะแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะการดามหูน้องหมานะคะแต่ธรรมชาติของเขาแล้วค่ะเฟรนช์บลูด็อกเขาตั้งอยู่แล้วค่ะแต่นี่คือสำหรับพ่อแม่ที่อยากให้น้องตั้งขึ้นเร็วขึ้นนะคะแบบใจร้อนอะไรเงี้ยเลยมาทำคลิปให้ดูนะคะแบบนี้เลยนะคะ EP นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะบ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายไหนลูกไปแล้วค่ะหนูไปแล้วค่ะ หนูไปหนูจะกลัวค่ะหนูจะกลัวไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ